ห้า นาทีสุดท้ายก่อนหยุดยิง ทหารหนุ่มจากลพบุรี ตะโกนสุดเสียงว่า กูรอ สามสิบเอ็ด ขอแลก แล้ววิ่งฝ่ากระสุนเพื่อยึดแผ่นดินคืน นี้ไม่ใช่หนังสงคราม แต่มันคือความจริง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ หรือรสามสิบเอ็ด รอ หน่วยทหารราบเบาเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบกไทย สังกัดกองพลทหารราบที่ หนึ่ง รักษาพระองค์ จังหวัดลพบุรี ถูกยกให้เป็น Rapid Deployment Force หรือหน่วยแทรกแซงฉุกเฉิน หากชายแดนใดพัง หน่วยนี้คือแนวหลังที่กลายเป็นแนวหน้าเสมอ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้า นาที ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ยังไม่ถูกยึดคืน ข้าศึกยังตรึงกำลัง จนรอ สามสิบเอ็ด ถูกส่งเข้าแนวหน้า เพียง ห้า นาทีสุดท้ายก่อนหยุดยิง เสียงวิทยุดังขึ้นว่า หมดเวลาแล้ว หยุดยิงสิ้นสุดคืนนี้พลทหารหนุ่มจากหน่วยรบเบาโผล่ขึ้นว่า กูรอ สามสิบเอ็ด ขอแลก เขาวิ่งนำหน้าไปพร้อมพลหมู่ ฝ่าดงกระสุน ยึดตำแหน่งหลักคืน ในนาทีสุดท้ายของวัน ก่อนสัญญาสงบศึกเริ่มต้น ปราสาทตาควายจึงยังคงอยู่ในผืนแผ่นดินไทย กองพันที่ หนึ่ง ของรสามสิบเอ็ด รอ คือหน่วยพลรม กองพันสองและ สาม คือหน่วยราบเบา ทั้งหมดผ่านการฝึกระดับสากล เคยร่วมรบตั้งแต่ติมอร์ตะวันออก ไปจนถึงสงครามต่อต้านการก่อการร้ายในภาคใต้ คำพูดของผู้บัญชาการหน่วยว่า หน้าที่ของเราคือยืนอยู่ตรงนั้นตอนที่ทุกคนถอย เพราะนี่คือทหารรักษาพระองค์ และผู้รักษาแผ่นดินด้วยหัวใจ ขอบคุณที่ติดตาม The Wealth Story ทุกการลงทุนที่เข้าใจ คือก้าวที่ใกล้เป้าหมายเราขึ้น สวัสดีครับ